ไปติดตามที่ประเทศ Ukraine ข่าวแจ้งว่าวันที่ 27 นะพี่น้อง Ukraine เปิดเกมลุกโจมตีครั้งใหญ่นะ รอบนี้ถือว่าจัดหนักจัดเต็ม โจมตีที่ไหนบ้าง โจมตีเคิร์สโจมตีเบการอดไปดูแผนที่มันจะได้ไม่งง หมายเลข1อ่ะเคิร์สแล้วก็เบการอด หมายเลข2ก็คือโดเนตลูฮัน หมายเลข3ก็คือ ซาปอรัสเซียเคอร์ซอน ทะลุไปถึงแหลมไครเมีย นี่คือ การเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ของ Ukraine ขีปนาวุธ ที่ได้มาจากอเมริกา ERAM คาดว่ามันมาถึงแล้วล่ะพี่น้อง แต่รัฐสภาเขาเพิ่งเปิดเผย ว่าอาวุธเพิ่งอนุมัติจะไปถึง Ukraine ก็อีก 6 อาทิตย์ 6 อาทิตย์ก็ประมาณสิ้นเดือนกันยาตามหลักแล้วต้องมาถึงแล้วพี่น้อง ขีปนาวุธบางลูกทะลุเข้าไปถึงไลยาซานไลยาซานมันจะมีท่อส่งน้ำมันของรัสเซียหมุดสีแดงคือไลยาซานขึ้นไปข้างบนคือมอสโก มันมีท่อส่งน้ำมันของรัสเซียอีกท่อหนึ่ง นี่ก็ถูกโจมตีนะพี่น้อง ไลยาซานขึ้นไปมอสโกระยะทางประมาณเกือบ 300นะไม่ถึง300กิโลนี่ก็ถูกโจมตีเป็นอาวุธที่ Ukraine เขาจัดให้เสียดายยังไม่มีคลิปวิดีโอเขาส่งให้ดูเฉพาะภาพถ่าย เป็นท่อส่งน้ำมัน จากไลยาซานเข้าไปที่กรุงมอสโก ตามไปดูทิศตะวันออกของมอสโกเมืองซึคาตึคามีการก่อวินาศกรรมเผาหัวรถจักร TEP 70 เป็นการก่อวินาศกรรมนะกลุ่มต่อต้านปูติน เมืองนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะพี่น้องเข้าไปดูในแผนที่ห่างจากมอสโกไปทางอ่าวทิศตะวันออกเฉียงเหนือ 1,300 กิโลเมตร ชื่อเมืองซึคาตึคา สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เขาก่อวินาศกรรมเผาหัวรถจักรของรัสเซีย TEP 70 เป็นรถเก่ารุ่นโบราณ คือบอกตรงๆตอนนี้คนไม่ชอบหน้าระบบการปกครองของนายปูตินในรัสเซียก็เยอะเริ่มทยอยให้ความร่วมไม้ร่วมมือ Ukraine นะ ใครที่อยู่ในรัสเซีย ลงมือได้จุดไหนบริเวณใดทำอะไรได้ทำไปเลย นี่คือการล้มล้างระบบการปกครองของปูตินโดยแท้จริง นี่คือหัวรถจักรที่ถูกเผา วิ่งได้ไหมตอนนี้หมดสิทธิ์ที่จะวิ่งแล้วพี่น้อง หมดสิทธิ์ที่จะวิ่งไปไม่เป็นมีการถ่ายคลิปวิดีโอเผยแพร่ด้วยแต่ว่า เราก็ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พี่น้องนี่คือคลิปวิดีโอที่เขาเผยแพร่ผ่านโลกโซเชียล เป็นรถหัวรถจักร ที่เมืองโคมิโคมิก็คือ ซึคตึคานั่นแหละ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงมอสโกนี่ก็ถือว่าให้ความร่วมไม้ร่วมมือ Ukraine เต็มที่